ไหมคะ
มาอยู่นะฮะฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง
นี่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมหาลาภงวดวันที่16กันยายนนะฮะงวดที่ผ่านมาดูผลงานครับ1กับ8 2ตัวมาตัวฮะให้เน้นๆเห็นกันแบบชัดๆสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมหาลาภครับเดี๋ยวมาดูผลงานงวดที่แล้วครับ8กับ 5 8กับ5มาตัวนะฮะ8มานะครับ
มาไหมคะ
ล่างออกอะไรครับ8 3ใช่ไหมฮะอ่ะงวดนี้มาลุ้นกันต่อนะฮะ ว่าจะเป็นอะไรยังไงตอนนี้มาแล้วนะฮะสำหรับมหาลาภเดี๋ยวเปิดไปพร้อมๆกันครับเดี๋ยวลุ้นอ้าวเปิดยังไงเนี่ย แป๊บหนึ่งนะคะใจเย็นๆค่ะ
ถามกันมาเยอะ
ค่อยๆเปิดนะฮะถามกันมาเยอะ มาแล้วมาแล้ววันนี้ค่อยๆเปิด
งวดที่แล้วนี่ ถ้าจำไม่ผิดนี่ เลขธงชัยนะคะ
เต็มๆนะ อ่ะเดี๋ยวเปิดไปพร้อมๆกันยังไม่รู้นะว่าคืออะไรอ่ะ
ดึนดึน
ลุ้นครับ
ดึน
ตืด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 ฟึบ
เฮ้ย กลับหัว
เนี่ยฮะ
โอ
โอ้โห
้ย
ให้กันแบบเน้นๆ
โอ้โห
เห็นกันแบบชัดๆมี
ย
6มี6มี 1ห้รือจะมาคู่กันเลยเนี่ย6
โอ ย
1เนี่ยดังมากเฮ้ยตรงกับเลขลุงนิรนาม
ใช่ โอ
<laughs> โอ้้ยให้กันแบบเน้นๆเห็นกันแบบชัดๆ6กับ1นะมี6อะไร6
ย
0 6 5 6 8มี1อะไร1 2 1 4 1 6โอ้โห สุดๆอ่ะเดี๋ยวมาดูกันภายในเล่มครับ มาดูหน้าปกเลยฮะหน้าตามหรือไม่หน้าตามครับ โอ้โห
หน้าไหมคะ
8นะ
มีอะไรคะ
8เต็มๆนะงวดที่แล้ว8 3นะ เอาไปออกกำลังกายก็พอจะได้ตังค์นะครับอ่ะมาดูสำหรับงวดวันที่16กันยายนครับ มีให้รวยกันเห็นเน้นกันสุดๆในเล่มนี้มหาลาภนะฮะ16กันยายน65ให้กันแบบเน้นๆเห็นกันแบบชัดๆมี6มี1นะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านครับ งวดที่แล้วออกแบบนี้ฮะ929 332ล่าง 83
83 นี่ค่ะ เป๊ะ
8มาจริงเป๊ะ
เป๊ะ 1 กันยา
เป๊ะเวอร์ 1กันยาซูมกันแบบชัดๆนะ16กันยายนนะมี6มี1 2ตัวมาตัวหรืออาจจะมาคู่ก็ได้นะฮะก่อนที่เราจะเปิดมหาลาภเนี่ยเราต้องเปลี่ยนชีวิตกันก่อนนะฮะ888เลขเปลี่ยนชีวิตไป
ไปเล
เปลี่ยนชีวิตกัน
ย
กับตัวเลขนะ อ่ะ มีอะไรกันบ้างนะฮะเอามาดูตรงนี้
บึ๊บ มา
เดี๋ยวดูกันนะ
มันเคยมาไหมคะ
เรา มันเคยมาหรือไม่มาดูกันเอาเองนะฮะเอาไปหน้าต่อไปเลยฮะคุณตุ๊กกี้เป็นยังไงกันบ้างมหาลาภ
โอ้โห แต่งวดที่แล้วนี่นะเอางวดที่แล้วมาดูหน่อย
เอางวดที่แล้วเป็นยังไง
อ๋อ มัน332ใช่ไหม
332
223
อ๋อนะก็ว่ากันไป
อือฮึก็ว่ากันไปอ่ะ
ก็ว่ากันไป
มาดูงวดนี้ดีกว่า
ดูกันใหม่อีกที อ่ะมาดูครับ เปิดเลยฮะ
เปิดเลยนะคะเอาดูกันเอานะคะ
ดูกันแล้วครับเรียบร้อยครับ
ดูนะคะบึ๊บ
จะดูดวงจะดูอะไรก็ซื้อมา ดูกันเอาเองนะฮะ
ราศี เรื่องการทำงาน
โอ้จะดูดวงให้คุณโจ้นะฮะ
อ๋อ
<laughs> อ่ะไปต่อเลยคุณตุ๊กกี้
<laughs> อ่ะ มาเลยค่ะ
มีอะไรกันบ้างนะ
โอ้เรื่องราวโชคลาภเยอะแยะเลยเนาะ
โอ้เรื่องราวเยอะแยะนะในเล่ม
มีที่ไหนกันบ้าง
โอ้โหมีเยอะอยู่ครับ
คำชะโนด
เอา
เอ้าฟ้าประทานมาแล้ว
ฟ้าประทาน ฟ้าประทานมาแล้วเลขคัมภีร์หวยมาแล้ว
เดี๋ยวสับสน
เดี๋ยวสับสน
ขอเป็นแต่
ฟ้าประทานครับงวดวันที่16กันยายนเต็ง6เอาอีกแล้วฮะเต็ง6รอง7นะตัวเน้นมี60 61 63 68 69นะตัวเน้นมี70 71 73 78 79ตัวรองประกอบไปด้วย50 51 53 58 59เอาไปลุ้นบนเอาไปลุ้นล่างอ่ะมาดูข้อมูลสถิติงวดที่แล้วเป็นยังไงกันบ้าง
หลุดไหมคะ
อ่ะ หลุดหรือไม่หลุด
หลุดนะคะ
หลุดนะ
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วหลุดนะ
ทั้งเต็งทั้งรอง
หลุดหมดนะหวยสัญจรอะไรก็เกิดขึ้นได้อ่ะ16กันยายนว่ากันใหม่สู้กันต่อ
หลุดหมดเลย แล้วแต่ใครชอบ
นะ แล้วแต่ใครชอบชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเอามาดูครับต่อไป
ต่อไปจึ๊บ
เป็นของ เลขคัมภีร์หวยเด่น8 รอง7นะเด่น8รอง7
คัมภีร์หวย
8อะไรฮะตัวที่วงกลมคือตัวเน้นนะตัวที่ไม่ได้วงกลมคือตัวรองนะเอาไปลุ้นบนเอาไปลุ้นล่างนะ80 85 89 7 73 74 79นะครับอ่ะเป็นที่เรียบร้อยนะ16กันยายน
ช้าช้า ช้านิดนึงค่ะ
ครับ
16 กันยาคัมภีร์หวย
ครับ ดูกันแล้วนะอ่ะ
เด่น 8รอง7 งวดที่แล้ว
ครับ
หลุด
ก็หลุดเกือบทุกสำนักนะฮะ
หลุดค่ะอันนี้
หักปากกาเซียนกันทุกสำนักแหละฮะ
ใช่ค่ะหวย
งวดที่แล้วเป็นยังไงฮะตุ๊กกี้ดูหน่อยขอดูชัดๆว่ามันหลุดยังไง
ชัดชัด
จะได้จำไว้เป็นบทเรียน
<laughs>
<laughs> เจ็บแล้วต้องจำ
ก็หลุดไหมคะ
หลุ
มีไหมเนี่ยโอ้
ดครับ
ยไม่มีเลยหลุด
อ่ะมาว่ากันต่อหน้าต่อไปนะครับ
มาต่อไปใครตามอันนี้ก็ตามต่อ
ก็เลือกตามเอานะ
อ่าฮะ ไม่มี ผีบอกเป็นยังไงเนาะงวดนี้
เดี๋ยวมาดูผีบอกหน่อยอยากรู้ผีบอกเหมือนกันเป็นยังไงฮะ
ปลัดขิกลูกแก้ว
เอาผีบอกมาแล้ว
มาแล้ว
เลขผีบอกงวดวันที่16กันยายนนะฮะมี53มี58มี15มี17โอ้พศเกิดโจ้เด้อ2517พศเกิดผมโอ้3ตัวเขาให้อย่างนี้
ผีบอ ก เฮ้ย
528 741
อ๋อ
งวดที่แล้วผีหลอกนะฮะดูกันฮะงวดที่แล้ว
เนี่ยค่ะ
งวดที่แล้วไม่เข้านะผีบอก
ก็ไม่เชิงนะ
เอาถ้าตัดเล่นดีๆ358ตัดเล่นดีๆได้ตังค์นะ
เอ๊ะอันนี้เลขเดียวกับเลขที่ลุงให้หรือเปล่า
ตรงกัน
ใช่เลยเนาะ
ลุงให้583ไปตัดเล่นดีๆก็โดน งวดนี้
ดูนี้
582ลองไปตัดเล่นกันดูนะครับเผื่อจะมีโชคเผื่อจะมีลาภกันเฮงเฮงรวยรวยปังปัง
หน้าต่อไป
เปิดหน้าต่อไปไฮไลท์สำคัญหรือเปล่า
หน้าต่อไปตั้งใจดูนะคะ
ตั้งใจ
ตั้งใจดูดีๆนะคะ
เลขเปลี่ยนชีวิต
รู้พร้อมกัน
รู้พร้อมกันซึบ
ลีลานิดนึง
เอาลีลา
ชึบ
เอาละครับงวดนี้โอ้ย
นี่ เขายังครองตำแหน่ง
สวยสุดสวยสุดเลข 6สวยสุดเลข6รองคือเลข5นะครับตัวเน้นนะครับที่วงกลมมี61
พระเอก
62 63 64 68นะตัวเน้นเลข5เหมือนกันเป็นเลขรองเนาะ51 52 53 54 58ตัวรองคือ91 92 93 94 98เอาขอดูผลงานเป็นยังไง
ขอบอกว่า สถิติที่ผ่านมานี่ตัวรองเนี่ย
ตัวรองพระรองออกบ่อย
ออกบ่อยมาก
ก็เอาไปลุ้นบนเอาไปลุ้นล่างเอางวดที่แล้วเป็นยังไงฮะชมหน่อยฮะ
เข้าวินอยู่สำนักนี้
เข้าวินอยู่สำนักเดียวหรือเปล่า
ถ้า FC สำนักนี้
สำนักมหาเลขธงชัย
โอ้โห เขาบอกรวย นี่นะคะตึ๊ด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 
เอาละครับเลขรอง32เต็มลำนะ
มาไหมคะ
มาอยู่นะฮะฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง
นี่ นี่
เอาหน้าติดตามนะ
นี่น่าตามที่สุด
มหาเลขธงชัย
ตั้งแต่ทำมานี่รู้สึกว่าจะหลุดแค่งวดเดียวหรือไงนี่แหละ
น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามนะมหาเลขธงชัยชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
ใช่ แม่วัน
แม่วันอ่ะไปกันต่อครับคุณตุ๊กกี้
ไปกันต่อค่ะ
วันนี้เรามา
ตึกตึกตึก
ดูตัวเลขมาดูแนวทางเอ้าเจ้าพ่อมหาลาภ9เด่นนะรอง3กับ6ชุด3ตัวโอ้มายากมาเย็นดูกันเอานะฮะส่วนชุด2ตัวก็ดูกันเอานะมีอะไรกันบ้างนะอ่ะ
ชึบ มหาลาภ แต่เจ้าพ่อมหาลาภนี่
เป็นไงผลงานงวดที่แล้ว
เขาก็2
อ่ะ2
2 3 2
2ก็มาจริงอยู่เนาะ
2 มาอยู่ใช่
แต่คู่วินเขาไม่มาเอ้าว่ากันไป
ผู้วินไม่มา ว่ากันไป ว่ากันไป ดูกันเอานะคะ
ครับผมมีอะไรอีกฮะ โอ้มีวัดเรื่องราววัตถุมงคลมีเรื่องของพระนะเรื่องราวของความเชื่อนะ อยู่แล้วดีหรือร้ายนะบ้านเลขที่โอ้มีเลขบอกด้วย
4231
4231
ของเราอะไรนะเลขเฮง
4289เลขเรียกทรัพย์นะว่ากันไปนะ มีเรื่องราววัตถุมงคลเยอะแยะมากมายเอาเหล็กไหล
เหล็กไหล
เลขเหล็กไหลเป็นยังไงฮะ
เหล็กไหลเป็นยังไงคะ
แจ่มสุดเลข 5 รองเลข6
เอ๊ะทำไมมันมาทางเดียวกันหมดเลยเนาะ
60 61 63 68นะ51 53 58ตัวเน้นนะฮะเอาไปลุ้นบนล่างส่วนตัวรองประกอบไปด้วย20 21 23 28 3ตัวจัดหนักจัดเต็มชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะฮะดูผลงานงวดที่แล้วหน่อยฮะ
หน้าตามนะคะเหล็กไหล
เป็นยังไงครับ
หน้าตามนะคะปึ๊บปึ๊บ
ขอชมนะ โอ้โหตัวเน้นด้วย32
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
รอง3มาจริง
นี
โอ้โห
่
เน้น3มาจริง
ถูกต้อง
โอ้โหถูกต้องโอ้โหหน้าตามนะ
นี่ค่ะอย่าว่าแต่32นะ
อ้าว38ก็โดน
นี่
3883โอ้โหถือว่ามาทั้งบนทั้งล่างนะงวดที่แล้ว แล้วงวดวันที่16กันยายนจะมาไหมต้องลุ้นรอผลแจ่มสุด
แจ่มสุด 5รอง6
5รอง6
60 61 63 68 20 21 23 28 50 51 53 58
ครับ ครับตัวที่วงกลมคือตัวเน้นนะ
3ตัวนี้ ก็ดูกันเอาแค่4ชุด
โอเคครับ
อาจารย์บุญ
มาดูครับฟันธงเป็นยังไงฮะ
ฟันธง
โอ้ฟันธงเป็นยังไงฮะ ฟันธงนะงวดนี้
2 มา1
6กับ5นะ2มา1มี6 4 6 7 6 2 5มี5 4 5 7 5 8นะประสบการณ์อาจารย์ประสิทธิ์มียังไงกันบ้างดูกันเอานะฮะผู้ชมครับ
57 58 อือฮึ มาดูงวดที่แล้ว
มาดูงวดที่แล้วเป็นยังไง งวดที่แล้ว
มาไหมคะ
หักปากกาเซียน
เงียบกริบ
<laughs> เงียบกริบนะงวดที่แล้วเงียบกริบ
เงียบกริบ อือฮึ
ว่ากันต่อไปนะมาดูหน้าสุดท้ายครับเป็นยังไงกันบ้างครับ
หน้าสุดท้ายไม่รู้มีคนตามไหม
หน้าสุดท้ายครับ ตามหรือไม่ตาม
แต่เปิดให้ดูทุกหน้าแล้วค่ะ
จัดหรือไม่จัดเปิดให้ดูทุกหน้าฮะ มีอะไรกันบ้างนะครับเส้นทางรวยประกอบไปด้วยเลข2นะ2 1 2 4เลขเหนือเซียน เลข1 1 2 1 3 1 6เลขพ่อแก่นะมี6กับ3ดูกันเอานะฮะเทพสถาพรโอ้โหแขกโต๊ะ4นะมี4กับ6 4 3 4 6 6 2 6 7ระวังเบิ้ล4 4โอ้3ตัวนะ อ่ะฟันธงเลข9ครับนะอ่ะฟ้าสั่งรวยเลข7เลขด่วนเลข3นะมหาลาภมหารวยโอ้โหนะดูผลงานงวดที่แล้วเป็นยังไง
สำนัก
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเป็น
เอามาอยู่นะเทพสถาพร3883มาเต็มนะเทพสถาพร
อือฮึ
นอกนั้นก็
พ่อแก่ก็เนี้ย2 3
อ๋อ2 3เข้าอยู่นะฮะโอ้โห เลขเขาใช้ได้นะฮะ
3 ก็แล้วแต่จะ
2 3 3 2ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาเนาะ
ใครชอบใครตามมาไหน
ชอบอันไหนก็ตามอันนั้น
ดูกันเอา
นะ อ่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณครับนิตยสาร มหาลาภนะที่เก็บมาเล่าเก็บเอามาฝากนะขอบคุณ
อ่ะดูหน้าแรก
มหาลาภนะฮะ นิตยสารเรื่องโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์มงคลสิ่งลี้ลับนะชอบก็จัดไม่ชอบก็ตาม ตามกันต่อไปครับ